ใครอายุขึ้นเลขสี่ก็มักจะเจอปัญหาสายตายาวตามวัย อาการก็คือโฟกัสใกล้ๆแล้วเบลอ มองไม่ชัด ต้องยืดระยะ สิ่งที่ดูออกไป หรือแม้แต่ต้องใส่แว่นเพื่ออ่านหนังสือ ภาวะสายตายาวตามวัยหรือ presbyopia จะเกิดเมื่อเราอายุมากขึ้น เลนส์ตาของเราจะสูญเสียความยืดหยุ่นในการโฟกัสที่ใกล้ ทำให้มองใกล้เราจะมองได้ไม่ชัด การทำเลสิกสามารถแก้ไขภาวะนี้ได้ โดยจะทำในหลักการของ monovision mono แปลว่าหนึ่ง vision แปลว่าการมองเห็น การทำ monovision ก็คือการทำตาหนึ่งให้มองชัดในที่ไกล และอีกตาหนึ่งให้มองชัดในที่ใกล้ เพื่อช่วยในการอ่านหนังสือ ทีเนี้ย monovision จะทำให้เรางงหรือเปล่า ตาโฟกัสคนละที่ คำตอบคืออาจจะต้องมีการปรับตัวในช่วงแรก และคนไข้จะต้องทำการทดสอบว่าสามารถรับกับภาวะ monovision ได้ตั้งแต่ก่อนผ่าตัด วิธีนี้เนื่องจากมีการโฟกัสของตาคนละที่ ดังนั้นอาจจะต้องมีแว่นเสริมในบางครั้ง เช่น เวลาขับรถกลางคืน และวิธีนี้ก็จะอยู่ได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นกับแต่ละคน เนื่องจากสายตายาวไม่นิ่งยังมีการเปลี่ยนแปลงตลอดตามอายุที่เพิ่มขึ้น ใครอยากรู้ว่าตัวเองเหมาะสำหรับเลสิกสายตายาวไหม แนะนำให้ไปตรวจประเมินกับจักษุแพทย์ด้านการแก้ไขสายตานะคะ